สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพุทราจีนกันนะครับ พันธุ์ตงจ่าว หลังจากตัดแต่งกิ่งไปละ เมื่อใบเขาแก่นะครับ เราก็ช่วยเขาในการตัดแต่งกิ่ง เขาก็แทงยอดกิ่งกระโดงขึ้นมาเพื่อทำให้ต้นเขาโต นะครับ ก็จะได้กิ่งกระโดง แล้วก็กิ่ง ข้างพร้อมกิ่งกระโดงนะครับ แบบนี้นะครับต้นนี้ถือว่าสวยนะครับ สวยมากนะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่มีต้นแล้วไม่ออกลูกนะครับ ปลูกทิ้งไว้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ คนเกาหลีหรือคนจีนนะครับ เขาก็จะตัดแต่งกิ่งเพื่อให้เขา ออกลูก ออกช่อใหม่นะครับ ออกกิ่งใหม่ แต่ถ้าทิ้งไว้เลยเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะออกลูกก็มีนะครับ แต่ว่า ก็ จะออกลูกช้า หรือออกลูกไม่เยอะนะครับ สำหรับพันธุ์ที่ต้องการนะครับ แต่ถ้าเป็นพุทรา พันธุ์ที่ ไม่ต้องการนะครับพุทราจีน ปกติลูกเขาจะเยอะอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ สวยงามเลยนะครับ จะมีกิ่งกระโดงแทงยอดขึ้นมา แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ลำต้นอวบใหญ่ อันนี้คือตอพุทราป่านะครับ ตอพุทราป่า อันนี้คือต้นพันธุ์เขานะครับ เขาก็แตกยอด พอถึงเวลาเนี่ยตอพุทราป่าเนี่ยก็จะไม่มี กิ่งไม่มีใบนะครับ เขาก็จะไม่แตกเขาก็จะทำหน้าที่หลัก ข้อดีของตอพุทราป่านะครับ ก็คือหาอาหารเก่งตายยากนะทนต่อโรค ก็ เป็นที่นิยมนะครับ ทั่วโลก ของการขยายพันธุ์พุทราจีนนะครับ วิธีอื่นก็มีแต่เขาไม่นิยมกันนะครับ เช่นการตอนก็จะพุทราเป็นการตอนที่จะช้าในการออกรากนะครับ แล้วก็บางทีก็ไม่ออกเลย เปลือกเขาจะหุ้มเข้าหากันเวลาเราคว้านตอนนะครับ ก็ทำให้เกิดไม่ให้เกิดรากนะครับ เนื่องจากอาจจะ มีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ การทาบกิ่งก็ไม่นิยมนะครับ ไม่นิยม ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมการเสียบยอดทั้งหมดนะครับ ไม่ว่ายอด กิ่งใหญ่หรือกิ่งเล็กนะครับในการเสียบ ต้นนี้ก็สวยนะครับ กิ่งกระโดงเขาก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นลำใหญ่เลย ป้องใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ เทียบกับนิ้วนะครับ นี่ป้องเขาใหญ่เลยนะครับ เทียบกับนิ้ว ก็สวยงามนะครับ เขาก็จะโตขึ้นมา อย่างรวดเร็ว อีกต้นหนึ่งนะครับ ใบเริ่มจะแก่ละ ผมก็จะต้องรีบทำให้เขา โตให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ทิ้งเวลาไว้ โตให้เพื่อจุดประสงค์หลักคือ การได้ลูกเขานะครับ อันนี้ก็เพิ่งตัดเมื่อกี้นี้นะครับ ตัดกิ่งไปนะครับ อีกรอบหนึ่งตัดเอาไปชำนะครับ <laughs> วิธีการชำของผมนะฮะวิธีการเสียบยอดของผมนะครับ เราจะเลาะใบออกหมดก่อน เลาะใบออกหมดก่อนแล้วก็ทิ้งไว้ 3 วันนะครับเนี่ยใบเริ่มเหี่ยวนะครับ ก็มีรอยใบสดอยู่ 3 วันแล้วเขาจะเริ่มเปิดตาดอกขึ้นมา พอเปิดตาดอกขึ้นมาปุ๊บ ก็ตัด กิ่งไปเสียบได้เลย อันนี้เพิ่งตัดสดๆเลยนะครับ ตัดเมื่อกี้นี้ นะฮะ อันนี้คือการเสียบยอดเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ในการ ออกไว ออกยอดไวแล้วก็ ยอดใหม่ไวแล้วก็จะได้กิ่ง ที่สวยนะฮะ โดยไม่ต้องรอนาน ต้นก็สวยมากเลยนะครับ ปุ๋ยอะไรมีก็ใส่นะครับ เขาส่วนมากที่ผมสวนผมทำนะครับ ก็คือขี้งัวหรือมูลสัตว์นะครับ หมัก หรือน้ำหมักก็ได้นะครับ แล้วก็ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ ไม่ว่า 15 15 15 หรือ 16 16 16 นะครับ พยายามอย่าให้เขาขาดนะฮะ ก็ใส่ 7 วันครั้ง ในการใส่ปุ๋ยของผมผมไม่ได้โรยเมล็ดปุ๋ยลงนะครับลงพื้นลง ผมใช้ การ บิให้แตกนะครับหรือไม่ก็ใส่น้ำแล้วก็คนคนคนให้ปุ๋ยละลายในน้ำแล้วก็เทแล้วก็ราดรดนะครับ เขาจะกินปุ๋ยได้เร็วกว่า ถ้าปุ๋ยเป็นเม็ดเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเม็ด อยู่กับดินนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ เขาได้กินได้เลยนะครับ ธาตุอาหารก็เอาให้ครบนะครับ ตัวนี้ <laughs> ใบเพิ่งอ่อน ใบเพิ่งออกนะครับ ก็แทงยอดกระโดงละกิ่งกระโดง นะครับ ก็สวยงามครับ กับบรรยากาศเช้านี้นะครับอันนี้ก็เพิ่งตัดแต่งกิ่งไป เขาแทงยอดมาละ จริงๆก็เอาไปเสียบยอดได้นะครับ แต่ก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ ดีกว่า ตอนนี้ตรงจาวก็แตกขึ้นยอดขึ้นมาแล้วนะครับ สวยงามครับใบเขาอ่อนมาก เขียว เขียวอ่อนมากนะครับ